นี่ ไม่ได้เอาขากล้องมานะครับ ตัวหนีบก็ไม่มีนะครับ ไปครับลง ตัดกันดีกว่า แล้วก็ลง สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาตีผึ้งหลวงนะครับ ตอนนี้ก็ปีนอยู่บนต้นนี้นะครับ สูงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแม่บ้านนะครับ แม่บ้านอยู่ข้างล่างนะครับ สูงมากนะครับ นี่ครับ ผึ้งหลวงอยู่นี่นะครับ หัวน้ำแทบจะไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะครับ ว่าจะยังไงนะครับ ยังปีนไม่ถึงนะครับ รกมาก เดี๋ยวขอตัดก่อน ตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงรังแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ โอ้ น่าจะล้าง น่าจะล้างวะหนู ชายแถบนี้ที่มันเปิดคือมันไม่ ก็น่าจะ โอ้ เป็นเดือนแล้วมั้ง ก็เดี๋ยวลองโบกควันดู น้ำน่าจะลามคอนแหละ แต่น่าจะมีอยู่น้ำอ่ะ นี่นะครับ เหมือนจะล้างนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูกันครับ เดี๋ยวเปิดช่องนี้ครับ ต้องปีนทะลุนี้ไปนะครับ ค่อยๆตัดไปครับ อันนี้นะครับ น่าจะมีน้ำอยู่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ล้างไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแต่น้ำไปแล้วกันนะครับ ที่มีอยู่นะครับ เท่าที่มี มีเยอะมีน้อยไม่รู้นะครับ โอเคครับ นี่ครับ ยืนยากนะครับ ขอทำการตัดก่อนนะครับ นี่ ไม่ได้เอาขากล้องมานะครับ ตัวหนีบก็ไม่มีนะครับ ไปครับลง ตัดกันดีกว่า แล้วก็ลง ได้ลงมาแค่นี้เองนะครับ ล้างไปแล้วนะครับ น้ำไม่มีเลยนะครับ ก็เลยลองดูว่ามันมียังเหลือตัวอ่อนอยู่หน่อยๆนะครับ ว่ามันจะทำต่อไหม ปาดไว้นะครับ ถ้ามันทำต่อก็โอเค แต่ถ้าไม่ทำต่อก็น่าจะล้างไปนะครับ นู่นนะ แต่คิดว่าน่าจะล้างไปนะครับ ปล่อยไว้งั้น เดี๋ยวค่อยมาดูกันครั้งหน้า
หลังจากตีผึ้งหลวงไม่ได้อะไรเลยนะครับ ขี่รถมาประมาณ เกือบ 100 กิโลอะ เกือบ 100 กิโลครับ มาเจอผึ้งมิ้มรังแรกของวันเลยนะครับ นี่นะครับ รังแรกของวันล้างด้วยมั้ง โอ้โห น้ำตาล น้ำตาลเข้มเลย น่าจะล้างนะครับ ดูแล้ว รังแรกก็โดนไปแล้ว ดูก่อนครับว่าจะมีน้ำไหม นี่ครับ ก็ยังไม่ได้ล้างหรอกครับ แต่ว่าน้ำตาลเข้มสักขนาดนี้ น้ำผึ้งก็น่าจะไม่มีมั้ง ไม่เอาครับ ไปดีกว่า ปล่อยไว้ ผึ้งก็หาลำบากพอแล้วครับ ยังจะมาฝนจะมาตกอีกนะฮะ ถัดจากเมื่อกี้มานิดเดียวนะครับ เจอรังเล็กหนึ่งรังครับ นี่ มาดูกันครับ ว่าจะยังไง ดึงเลย นี่ แหว่งมาหน่อย โอ้ย ดูน้ำครับ สุดยอด รังเล็กนะครับ นี่รังเล็กนะครับ แต่ดูน้ำนะครับ แจ๋วเลย เยี่ยม